ใน part ที่แล้วเราได้แปลงร่างเป็นสัตว์ทั้งสามตัวภายในสามวันแล้ว part นี้เรามาดูกันว่าผมจะได้แปลงร่างเป็นสัตว์อะไรบ้างนั้นอย่าลืมกดไลค์กด sub และเข้าไปดูกันเลยครับ พี่
เออ <chuckles>
วงล้อนั่นอีกแล้วใช่ไหม
มันติ เออ น่าจะโดนแล้วล่ะพี่ตั้งแต่ตื่นเช้ามานี่ก็แบบนี้เลย
โน มาดูกันครับว่าตัวที่หนึ่งเราจะได้อะไรหมุนไปแล้วหมุนไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ค้างคาวครับทุกคนเป็นค้างคาวเหรอเฮ้ยดูค้างคาวดิเป็นก้อนเลยอะไรนะ
พี่ พี่ เออ ผม ผมไม่เข้าใจพี่ ทำไมมีแขกคนนั้นอยู่ในบ้านพี่
มาขโมยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปส่งดีเดอร์บอกลาส่งดีเดอร์เลือดน้อยๆโดนโดน
<laughs>
เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยอุ้ยอุ้ยมันว่าบอกไปเลยพี่พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
โอ้ <laughs> เฮ้ย มัน มันโดนฝน มันโดนฝน ข้างนอกมีฝน
เอาละครับตอนนี้เราได้เป็นค้างคาวนะฮะซึ่งโอ้ my gosh เราบินได้ใช่ไหมพี่เฮ้
ตกใจหมด โอ้ ใช่เราบินได้พี่
ย
แล้วเป็นแบบ Wingnet ด้วยนะ โอ้
โอ้
มองเห็นตอนกลางคืน
มองเห็นตอนกลางคืนว่าโอ้ชัดแจ๋วเลยยิ่งกว่าใส่แว่นออปตุเอาล่ะ
โฆษณาไหมวันนี้
part นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดฐานทัพของเราใช่ไหมพี่เพราะว่าเราบินได้
Yes
อืมอืมไปเอาอุปกรณ์มาดีไปเอาอุปกรณ์มาดีแต่ก่อนเราเป็นหมาใช่ไหม
ใช่พี่ แล้วพี่ทำเฮ้ยพี่ ๆ ๆ มีลามาพี่ ตรงนี้มีคนแลกของพี่ มาดูนี่
ไม่จำเป็นหรอกนะตุยมันซะ
เฮ้ย พี่ ๆ ๆ เขา เขารับแลก Emerald แล้วก็เห็ดตุยเสีย
<laughs>
พี่ผมว่าวันนี้มันถึงเวลาที่เราจะทำสิ่งนั้นอีกครั้งพี่
เฮ้ย พี่พี่ก็แสดงเอาทำไมตัวสีแดงเอาเอาอ๋อโดน damage มาใช่ ไหม
Damage Damage
ดูถมลายดิ
โอ๊ยโอ๊ย Damage น้ำลาย
ดูถมลายดิโอ้ถมลายขึ้นฟ้ารถหน้าตัวเองฟันเลยเฮ้ยแสดงว่าซอมบี้กับเอ่อไอ้พวกนั้นมันทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหม
น้ำลาย Damage มันไกลมาก เราอยู่สูงไงพี่เฮ้ยมัน
เออนี่ไง เสร็จกูน อืม
อื
เสร็จกูนเออโอ้ยดีดีดี
ม ๆอืมอืมอืม พี่ผมว่าเราต้องทำสิ่งนั้นแล้วพี่
แล้วนี่อะไรคนคอนเอ้ยคนคอนพี่คนคอน
ทำสิ่งที่เราควรทำมาตั้งนานแล้ว เออ อา
ใส่เลยมึงซื้อน้ำมูดกูไม่ได้หรอกมึงอะวันนี้
<chuckles> <laughs> No
<laughs>
คนคอน
แสบหลายโอเคมาอัปเกรดกันดีกว่าพี่เดี๋ยวเราทำให้ที่นี่มันสว่างแล้วก็ปลอดภัยกันดีกว่านะเพราะว่ามันมัน
อืม
broken มากแถวนี้เอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อตรงนี้ไหมนี่นี่พี่จะต่อ
โอเค อา เดี๋ยว ๆ เข้า เข้าไป เข้า ไอ้นี่ก่อน ผม ผมว่าจะทำสิ่งนั้นพี่
พี่จะทำอะไร
อ้าว ก็ฟาร์มไงพี่ เรา เราบินได้ทั้งทีเราควรจะทำสิ่งนั้นนะพี่
พี่ก็ไปทำฟาร์มสี่พี่จะ ถมที่ อะไรหรือว่าต้องการอะไรจากพี่
<chuckles> อ้าว ไม่ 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 ไม่ต้องการอะไรพี่ ผมแค่เห็นสมพงษ์เขากำลังเดินมาพี่
อย่านะอ๋อไม่ใช่
<laughs> หินไปไหนหมด
ไม่
มันอยู่ ไหน เราขุดมาตั้งเยอะแล้ว
ไม่มี
มันหายไปไหนหมด
อ่าเอาไปเอาไปนี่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 อ่าอ่าบริจาคบริจาคให้คนยากไร้เอาไปไป
อ๋อนี่ไอ้ขวานนี่ โอเคพี่ ผมว่าเราไปตัดไม้กันก่อนพี่ ไม้ผมไม่พอ
เนี่ยเฮ้ยถมที่แล้ว
เดี๋ยวเรา ผมขอคิดก่อนว่าจะเอาไม้หรือจะเอาบริเวณไหนดี
เคลียร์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 ของเคลียร์ของเคลียร์ของ
พี่ ๆ ตรงนี้ขอเป็นฟาร์มเหล็กได้ไหม เนี่ยบริเวณเนี้ย
พี่อยู่ไหนพี่ยังไม่เห็นตัวพี่เลยตอนนี้อ๋อโน่นเหรอ
<chuckles> มันเล็ก <chuckles> เนี่ย ๆ ๆ บริเวณนี้ผมจะทำเป็นฟาร์มเหล็กนะ ข้างบนนี้หรือว่าข้างล่าง
ไม่ไม่มานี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 ่เห็นพี่ไหม
อยู่ไหนวะ
ตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ยเห็นก้อนดินสองก้อนมัน
อยู่ไหน อ๋ออา โอเค ๆ ๆ เห็นแล้ว ๆ
ไปนู่นเลย
ให้ผมทำตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
ตรงนี้เลยเหรอ
อืม
จัดไปพี่
เฮ้ยเราบินได้เราสามารถออกไปสำรวจได้ดีว่าพี่เห็นป่า jungle แถวนี้เดี๋ยวพี่ไปหาแตงโมก่อนนะบินเลย
เฮ้ยเจ๋งนะพี่ ไปเลยพี่ Let's go
เฮ้ยตอนคืนเป็นไงไม่มีใครสามารถทำอะไรเราได้ นี่กูได้เวลาเฉาะมึงแล้วไอ้ซูเปอร์เอ่อแอปเปิลเงียบ พี่ได้ super apple มาแล้ว เอาละ
เจ๋ง
ในหาดูซิโอ้แถวนี้มีแตงโมด้วยว่ะในเวลาเห็น
เจ๋งพี่ รับมาให้หมด
ค้างคาวกินแตงโมไม่ใช่ค้างคาวกินกล้วย
<chuckles> เรา เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกได้ว่า Vegan พี่
อืมโอ้แถวนี้มีอะไรนี่โอ้นี่ไงแตงโมเฮ้ยบีอันนี้ด้วยมี lucky block เอาไหม
อืม อะไรนะพี่ อะไร
lucky เอา
เฮ้ย Lucky Block เหรอ ได้อะไรอะ
ได้กิ่งไม้โง่ๆกิ่งหนึ่ง
ได้อะไร Lucky เนี่ยนะ
ใช่อะไรวะ
กิ่งไม้เหรอ
เออพี่ได้กิ่งไม้เออนั่นมันอะไรเนี่ย creeper ไม่ยุ่งเฮ้ยโอ้โหป่าไผ่ oh my god มันน่าจะมีหมีแพนด้านะแถวเนี้ยไหนวะหมีแพนด้าเขาว่าน่ารักอยากจะเห็นโอ้ หมีแพนด้านะตัวเป็นๆเลยบีโอ้ แพนด้าโอ้ lucky block อีกแล้ว
อือฮึ
ขุดเลย อุ้ยเออเออกูโดนอะไรเอออย่าเกียวตันเกียวตันเกียวตัน lucky block ก
<chuckles> อะไรโดนอะไร
ู lucky block พี่ เดี๋ยวกูกลับมาแก้แค้น
อาจจะต้องมีคนล่อนะ คนล่อแล้วคนระเบิดกล่อง อะไรงี้
อ่าเราก็ขึ้นมาบนยอดแล้วก็ค่อยๆขุดลงไป
อย่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราตกที่สูงไม่เป็นไรเหรอ?
ไม่เป็นไรพี่เจ๋งไหม
เฮ้ยนี่ นี่ไงพี่ก็บินแบบข้างบนลงมาข้างล่างได้เลยนี่ เออ
ใช่
ดีนี่
นี่พี่ก็
Fall Damage ไม่ ไม่มีผลกับค้างคาวเว้ย
เดี๋ยวตรงนี้มีบ่อลาวา
เฮ้ย ตักมาหน่อยก็ดีพี่ เอา เอา เอานี่ไปตัก
โอ้บ่อยังใหญ่เลยโอ้ my god โอเคเรียบร้อย
<chuckles> ระวังอาบในลาวาแล้วไปกลายเป็นอาโนชูนิ้วกลางนะพี่ <chuckles>
<laughs> เอาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำรั้วกันนะเราโอ้โหขุดไม้มาเยอะเลยไม่แบ่งเลยไม่แบ่งปึ๊บ
อืม
ไอ้รั้วแล้วเดี๋ยวเราจะวางรั้วเลยนะครับ
พี่พระอาทิตย์ตกดินแล้วพี่ หนึ่งวันเรากำลังจะหมดไปพี่
สามยี่สี่ยี่ห้า
พี่ พลังของเรากำลังจะหมดพี่ เราจะกลายเป็นอย่างอื่น
เฮ้ยเราอาจจะได้เป็นนกแก้วหรือว่าไก่ก็ได้นะ
นกเก๋ว ตราบใดที่ยังไม่ ยังไม่ถึงเช้าวันพรุ่งนี้นะพี่ เรายังมีเวลาพี่ เฮ้ย ในที่สุดผมก็เคลียร์เสร็จแล้ว ใช้เวลาตั้งวันหนึ่งนี่
ฮะรั้วหมดแล้วความปลอดภัยเราหมดแล้วแต่อย่างน้อยก็สามารถทำให้อันนี้ได้นะทำให้สว่างก่อนอ่าใส่ทอสเรา
อะไรพี่ พี่ ๆ ผมว่าเราทำทั่งไว้หน่อยก็ดีนะพี่
รอฟาร์มเหล็ก
เพราะว่าอุปกรณ์เพชรเราบางอันมันจะระเบิดแล้วอะพี่
ไม่คิโม
No ไม่ตรงผมอะ Creeper โอแมนเลยตอนนี้
โอ้แมนคีเบอร์
<laughs>
<laughs> นี่ <laughs> โอ้แมนคีเบอร์
เสียงสั่นเลย
โอเล่เลย
<laughs> ไม่ไม่
บินมาเลย
คือผมกด space bar ไม่ ไม่ออก มันโดดไม่ขึ้น พี่ <laughs>
<laughs> มาอีกแล้วมีมาอีกแล้วระวังนะ
โอ๊ย <laughs> มัน ล่อไปก่อนพี่ ล่อไปก่อน โอ๊ยเนาะ วาย
<laughs>
เฮ้อ Creeper
ชีวิตมันแซ่บจริงๆโอเคเดี๋ยวพี่ทำถังเอาไปตักสร้างประตู Nether แถวนี้เออ
แล้วผมจะทำยังไงกับมันวะตรงเนี้ย
ไหนดีนะ คีโมว่าอย่าอย่ามายุ่งกับพี่
เฮ้ยฉัน เฮ้ย
โอเคตรงนี้ละกันนะแค่ตรงนี้นะครับเราจะทำเป็นประตู Nether นะ
เฮ้ย
น้ำ infinity
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ พี่ ตรงบ้านเรามีลาวาด้วยนี่
อะไรบ้านเราก็มีลาวาไงทำไมขอใช้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้หรอกงก
ไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ ผมหมายถึงหลุมลาวาพี่
ตรงไหนไม่เห็นเลย
นี่ไงดูหน้าบ้านดิพี่ Creeper เปิดทางให้เราแล้วพี่
ไหนเฮ้ยใกล้ๆเลยดีอุ้ยเดี๋ยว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 ต้องค่อยๆลงไปโอ้ย creeper มันมาเพื่อบอกว่ามันมีอันนี้อยู่แถวนี้นะโอพีสู้ๆนะ <laughs> เฮ้สวยพี่ตักเลยตักแล้วก็ใส่ชัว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 เลยถ้าตกลงลาวานี่บ่มีซิดเมื่อยเลยแหละ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่มลาวาก่อนนะทุกคนนะ
โอ๊ย Creeper อีกแล้ว
ให้แบบลาวามันเต็มพิกัดเออมันถึงจะได้อันนี้เอาละพี่เหลือประมาณเจ็ดนาทีเราก็จะโดนแล้วแหละ
<chuckles> มันจะเช้าแล้วพี่
คนคนขอปืนเนี่ยว้าย เอ เค เลยเหรอ
อือ เกือบถูก เอ เย เค ยีเออ
เอ อพี่ได้อะไรวะพี่ได้
ได้อะไรเอ เค
เออพี่ได้พี่ได้อะไรวะพี่ได้ดินปืนโอ้ของเกลือ
<chuckles>
เดี๋ยวพี่เอ่อทำประตูอันนี้ไว้เลย Nether ไว้เลยพี่นี่เราจะได้จุดประตู Nether แล้วมาแล้วหนึ่ง
โอ้โฮตรงนี้เป็นบ่อ
สองสามจุด yes sir
โอ้ บ่อลาวาขนาดใหญ่เลยนี่หว่า อืม ระดับปานกลาง
เสร็จเรียบร้อยพี่ฐานทัพเราอุ้ยโอ้โหยิงยิงเหรอมึงยิงเหรอมึงยิงเหรออืมอืมเฮ้ยยิงกูไม่โดนหรอกอุ้ยโดนเสยดูมันว่าเอ่อ monster นี่มันจะเยอะเกินไปเลยนะเพเฮ้ย
อืม ทำไมพี่ มีความเห็นยังไง?
บ้านเรามันไม่สว่างพี่เหมือนกับอนาคตเราแหละ
เฮ้ย ผมเจอประตู Nether ที่แบบ อุ๊ย สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่
อืม
โอ้
เราไม่จำเป็นหรอกเราสร้างแล้วพี่เราสร้างแล้ว
มีทอง อ้าวเหรอ <chuckles> มันไม่มีอะไรเลยแถวนี้ หมดแล้ว
ขี้โมอ๋อได้บอกว่าฟาร์มเหล็กจะสร้างไงหายไปไหน
เอ่อ ผม ผมแอบมาหา Lucky Block เฉย ๆ ไม่ ไม่มีอะไรพี่ ทุกอย่างปกติดีพี่
เออ อย่าให้ขี้โม้ก็แล้วกันนะ
<chuckles> จะหมดเวลาแล้ว
มันจะบินไม่ได้นะพี่อย่าไปไกลนะ
<chuckles> กำลังกลับบ้านพี่ Income home <chuckles>
หมดเวลาแล้วพี่โนเราเออไม่พี่
ตกใจ No
อ่ะอ่ะ
อะไร
วงล้อที่สองนี้มีไก่กับนกแก้วเราจะได้อะไรครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ได้นกแก้วครับผมอ่ะเรากลายเป็นอะไรพี่โอโอเคพี่เห็นแล้ว
<chuckles>
<laughs> น่าจะนั่นใช่ไหมโนเรากลายเป็นนกแก้ว
<chuckles> นกแก๋ว <chuckles> นกแก๋ว
นกแก้วนกแก้วพี่เป็นมาคอสีฟ้าพี่เป็นบลูพี่อืมบูฮาวาย
เออ No พี่วันก่อนผมอยากอยากจะอวดมากเลย ผมอยากจะอวดมากเลย วันก่อนผมไป Lucky Block มาพี่
ไหนไหนไหนเอามาอวดดิ
ไหนดู ดูสิ่งที่ผมได้มาพี่
rich ไหมว้าวนี่มันอะไรอ่ะโอ
Rich rich มากเลยพี่อ๋อ
้โอ้ยโอ้ยทำไมมัน
แบบ
พี่
I'm rich I'm rich พี่
ไอ้นี่ทำไมมันใหญ่กว่าเราวะพี่พี่เทียบขนาดพี่ดูดิ
I'm rich ฮะ
ใหญ่ไหมยังใหญ่เลยอะ
ใหญ่ ใหญ่โคตร ๆเลยพี่
เออโอ้ยพี่เอาไม่ได้ของพี่เต็มเดี๋ยวขอไป
โอ้ ดู อ้อ I'm rich อ้อ
โอ้ยแล้วและการมองกลางคืนเราก็หายไปหมดเลยนะอะไรวะ
<laughs> ใช่เรา เราก็แค่ถูกตัดการมองกลางคืนออกพี่ สเปกเรายังเหมือนเดิมพี่
ใช่ไหมโอ้ยแล้วมันก็จะค่ำด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวขอปรับเป็นกลางวันเลยแล้วกันนะครับโอเคทุกคนผมปรับเป็นกลางวันแล้วนะให้แบบสอดคล้องเพราะว่าเราเปิดคลิปมาเรายังไม่รู้เลยว่ากลางวันหรือกลางคืนนะเราจับเวลาเอาเฉยๆนะครับโอเค
ใช่ไหม พี่เอาของไปเก็บหน่อย
เอ่อวาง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 โอเคเก็บของดีกว่าพี่เก็บของดีกว่าแยกของให้พี่หน่อยเร็ว
เฮ้ย แต่ว่าเรา เรามีเหล็กในเตาอยู่ โอ้ สิบเจ็ด ก้อนเลยนะ
พี่ถ้าเราหา lucky block ไม่ได้เราก็สร้างขึ้นมาเองสิ
ใช่ เราสามารถสร้าง Lucky Block ขึ้นมาเองได้พี่ ไป ทีนี้เราต้องทำพรอเจกต์
เอาละครับวิธีการสร้าง lucky block นะครับผมเดี๋ยวเราลองสร้างให้ดูเลยแล้วกันมีกล่องไหมแถวนี้
ใหญ่กัน ฮะสร้างเลยเหรอ เอาจริงดิ
เอา
ตรงนี้เลยเหรอ? <chuckles>
อืมสร้างให้น้องๆเห็นไงว่าเราสร้างได้อะไรเงี้ยเรา fake ได้มัน
What the fuck man?
นี่มา
<chuckles> What the hell
นี่เราได้กล่องมานะครับแล้วเอาทองมาล้อมรอบเราก็จะได้
มา
lucky เอ้า มันไม่ใช่นี่
มันต้องใช้ ต้องใช้ Redstone เพื่อสร้างไอ้กล่องนั่นหรือเปล่า กล่องยิงอะ
อ๋อกล่องยิงก่อนใช่ไหมเรามี redstone ไหมจำได้ว่า
กล่องยิงใช้ Redstone หรือว่าอะไร
เอา redstone มาอยู่นะอย่าว่าโมมี่เถอะ
มีเหรอ?
โมมี่โมมี่ redstone ใครตกปลา
อืม
นกตกปลาเอ้ยความคิดที่ดีพี่
คือก็แค่ นกตกปลา หมดแล้วการบินลงไปโฉบ <chuckles> ตกเลยดีกว่า
<laughs> ห่วงโซ่อาหารมีไว้เพื่ออะไรเอาเลยครับเราได้ฟาร์มแตงโมฟาร์มไผ่แล้วก็เออเรากำลังจะสร้างฟาร์มต้นไม้อยู่ว่าลืมไปเลยสิ่งที่เราต้องการก็คือหินนะเพื่อเอามากั้นพื้นที่นะครับแล้วก็มีดินด้วยนะเอาดินมาสักหกสิบสี่อันก็พอแล้วเอามาเยอะไม่ได้ใช้หรอกเฮ้ยมีชุดเกราะด้วยเหรอนกใส่เกิบทอง
เฮ้ย เรามีฟาร์มต้นไม้แล้ว
ใช่
ได้เวลาแล้วล่ะ
เอาไว้เก็บต้นไม้เราจะได้ไม่บินไปไกลไงถ้าเราบินไม่ได้นะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
หัดฉลาดสิ <laughs> บอกบอกตัวเอง ถ้า <laughs> เราบินไม่ได้เราก็จะไปไม่ต้องไปต้องบินเพราะพี่ตูนไม่อยากให้เราบิน
อือฮึ มาได้
ผมเชื่อครับว่าชาวนาทุกคนบินได้ครับผม ขอมือชาวนาทุกคนที่อยู่ที่นี่ครับผม
น่าจะนะ <chuckles>
อืมไอ้บิลาด้วยอะโลอะโลอะโล
พี่อยู่ไหนเนี่ย ทำไมเจอสรรพสัตว์เยอะจังเลย พบปะประชาชี
มีไก่ด้วยพี่เราจะกลายเป็นมัน
<chuckles>
<laughs> ในในอีกไม่กี่นาที
โอ๊ย
หลังจากจบคืนนี้ไปแหละพี่เราจะได้กลายเป็นมันแน่นอน
ก็วางเตียง พี่เราต้องการเตียงจำนวนมหาศาลพี่
อืม <laughs> ได้เลยหมู่บ้านแถวนี้เยอะ
ไปแล้ว
<laughs> ไม่
<laughs>
ไม่คิดที่จะทำเองเลยอ่ะไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าใช่ไหมพี่
คิดสภาพ อ่า Villager ที่เขาจะมานอนดิพี่ เตียงหายไปไหน
<laughs> กูจะเอาทุกอย่างกูจะเอาเตียงกูจะเอาโกเลมกูจะเอามึงด้วย
ดินสัน
<laughs> มันดิ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
พี่
ดีจังเลย
พี่
อะไร
ทำไมผมวางบล็อกลาวาไม่ได้ ผมวางลาวาไม่ได้ เอามาแล้ว เอา เอาเอา
เอายังโว้ยตายละหลอนนี่ตายละหลอนนี่นี่
เอา โอ้โห แหลก เซิร์ฟแหลก ไม่มีใครรู้หรอก เฮ้ย พี่มันเช้าแล้วนี่พี่ โน เราว่างน้ำ
เฮ้ยมันเช้าแล้วเหรอ ไม่พี่
ผมเป็นตัวที่มีขนพี่
โน
แล้วเรากินทุกวัน <chuckles>
<laughs> ผู้ผ่านเซนเดอร์ถูกใจกูแล้วดูคอมันนี่งึงงึงงึง <laughs> พี่อยู่ไหนขอดูสภาพพี่หน่อยดิ
เพื่อ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเราร่อนได้เราร่อนได้เราร่อนได้ใช่ไหม
ใช่ๆ ๆเราร่อนได้พี่ ยินดีด้วยพี่ พี่ผมจะล่อมนุษย์ด้วยอะไรดีพี่ ความรู้
ฮะ
พวกเขาต้องการความ
เชื่อพี่
รู้
เชื่อพี่เดี๋ยวพี่พาไปล่อเอง
พี่ไป เรามาช่วยกันหน่อยพี่ เราต้องการอย่างน้อย ห้า คนเลยนะพี่
ห้าคนเลยเหรอ
ห้าบุคลากรเลยนะ ใช่ เราต้องการ ห้า คนเลยนะพี่ ผมกำลังจะไปเอาเรือพี่ แต่มีคนจองเรือผมไปแล้วพี่ Creeper
ฮะ creeper อยู่ในเรือเหรอ
เขาจองเขาจองเรือผมไปแล้ว เขานั่งลงเรือผมไปแล้ว
ไหน <laughs> เอาดิพี่
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> โป้ง อ้าว บอกช้าไปโป้งเลย
เดี๋ยวรีบพี่ไปแลกทองกับ piglin ดีกว่าไป
เออ เรามีทองเยอะใช่ไหม ยังไงไม่ได้ใช้เอาไปแลกของมาหน่อยพี่เผื่อ
ไปกันแล้ววืบโอ้ no โอ้เราเกิดที่ เราเกิดที่ที่ที่แย่มากเลยโอเคเดี๋ยวพี่ทำ safe zone ไว้รอแล้วกันนะ
ได้เลยพี่ ผมล่อมนุษย์ก่อนพี่ มนุษย์คนนี้ล่อยากมาก
เฮ้ยพี่โดนดูดจากอะไรสักอย่าง
โดนอะไรพี่
ใครยิงอะไร ลูกไฟอ๋อเกือบตายเกือบตายดับไฟ ดับไฟ
<laughs> ไก่ หนึ่ง ตัว
ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่โดดไม่ได้ทำไมมันโดดไม่ได้พี่พี่โดด
โดนอะไรโดน
พี่โดดไม่ได้เออ <laughs> ว่ายลาวาตรงหน้ากูแล้วแกเฮ้ยทำไมมันโดดไม่ได้วะพี่พี่ติด bug พี่โดน creeper ระเบิดพี่ติด bug มาเลยดูดิพี่ติด bug ดูดิอยู่ดีๆมันก็ bug อ่ะเฮ้ยเฮ้ยพี่ติด bug เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะกูเกลียดไก่ นี่แหละสาเหตุที่กูกินมึงต่อไปก็ล่อ piglin มาซะ นายนายนายของดีของแท้นี่เอาไหมนี่สวยงามเพื่อนแลกมาของอะไรขอกระชาดีๆโอ้ได้หนังสัตว์
ทำให้คุณทอง ได้อะไร
หนังสัตว์ปีอ่ะต่อไป ได้อะไร วูดเล็กได้เศษเหล็กได้ธนูทองเฮ้ยได้หินเอ่อของอันนั้นอะ
Crying Obsidian
Nether Fortress ใช่
อ๋อ
หุยได้หนังสัตว์เยอะมากน้ำยาทนไฟแบบปลาซะด้วยใช้ได้สองคน เอาไปจัดการไอ้พวกเบลดพี่เรียบร้อยครับเรามาแลกของกับ
ยอดเยี่ยมพี่ของดี
piglin แล้วก็เอ่อค่อนข้างไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะไม่ค่อยใช้คำว่าไม่ค่อย เดี๋ยวครับกลับบ้านแล้วไปทำประตูสวรรค์เราดีกว่าทำได้แค่นี้แหละไอ้ไก่ไก่โง่นี่พี่พี่พี่มีอันนี้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คราฟให้ดู
เฮ้ย รองเท้าผมหายไปไหนวะ เออ พี่
นี่เห็นไหม
โอ๊ยของด่
นี
ี
มาสร้างใกล้ๆประตูนี่เลย นี่ไงประตูสวรรค์เย
<chuckles> เอาน้ำมาราด น้ำมาราด
้
เฮ้ย ๆ ผมมีน้ำ ผมมีน้ำ มึง น้ำราด เลย
ลาดดิลาดดิลาดลาดลาด โด
No <laughs>
นแล้วโดนหลอกพี่โดนหลอกโด
โดน เก
ความฝันสลาย
ไม่ดูดิพี่ผลผลิตพี่
แสบเลย
โอ้ ดูดิ
โอ้ ทั้งเอียงดอก กินโชว์เลย
อืม
เฮ้ย
เอ เอส เอ็ม อาร์เอ
พี่ได้เป็นข้าวโพดพี่ได้เป็นข้าวโพด
เอส เอ็ม อาร์ ใช่ ทุกอย่าง ทุกอย่างมีหมดเลยพี่
potato อืมอืมบรอกโคลีกินให้หมดต้องหาจุดกึ่งกลางก่อนอ่ะคือจุดนี้นะครับแล้วก็ต่อไป
อ๋อ อ๋อนู่นเหรอ
เราก็ใส่รถรางลงไปพี่
โอ๊ย ระบบ อืม
เอาเอาเอา
ไม่เห็น <chuckles> ไม่เห็นมันจะเหมือนที่เหมือนในคลิปเลยไม่เหมือนเลยมันต้องวางไอ้นั่นกั้นไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว มัน มันไม่มีอันนี้มันไม่มีอันนี้เออ
<chuckles>
อ๋อต้องอ้อมต้องอ้อม
เฮ้ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
พอดีเป๊ะ <laughs> แล้วต้องหา redstone พี่เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการแปลงร่างในเอ่อคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะมาเล่นในคลิปต่อไปนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไก่กุ๊ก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 